โอ้ ปั๊มโทรศัพท์จนเมื่อย
เป็นหยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายเอียดมาแล้วนะคะ ยายเอียดมาแล้วยายเอียดมาแล้ว ปาปาปาไปทำบุญกันเถอะ ยายเอียดจะพาไปทำบุญกันนะคะ วันนี้นะคะ ยายจะพาไปทำบุญกันนะคะ วันนี้นะคะ ยายจะพาไปทำบุญกันนะคะ วันนี้นะคะ ยายจะพาไปทำบุญกันนะคะ วันนี้นะคะ ปั๊มโทรศัพท์พี่น้องตั้งแต่ สามโมงกว่านะคะ วันนี้ขึ้น เวลาเดิมนะคะ อยู่ต่างจังหวัดขึ้นขึ้นเวลาเดิมนะคะ เพราะว่า ช่วงบ่ายเราจะไปแห่ต้นเงินกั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 น นะคะนะคะนะคะ อืม จากอันใดเป็นอันใดเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ทุกอย่างเตรียมพร้อม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไปพี่น้อง ผู้บ่ายทางวัดกำลังสวด นะคะ ยายเอียดก็เลย ขึ้นจะข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ไปทำบุญกันเถอะไปทำบุญกันเถอะ ยายเอียดจะพาไปทำบุญนะคะ นี่วันที่ นี่วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ สิบเก้าเนาะมีนาคม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกคน ดึงขึ้นดึงลงอยู่นี่ล่ะเสือนะคะ <laughs> ดึงขึ้นดึงลงอันใดก็บ่คัก โอ้ย มาพูดคุยกันสักเล็กสักน้อยนะคะ แล้วก็จะเคลื่อนขบวนกันนะคะ นี่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ มาทักมาทายกันนะคะ โอ้ย ข้อความเพิ่งมาละเอียดเพิ่งเห็นข้อความนะคะ บ่าวไพ่กันนะคะละเอียดจะพาไปแห่ต้นเงินนะคะ น้องน้องเอแวะมาทักทายใหม่นะคะจ้าสวัสดีจ้าน้องเอลูเอนะคะ อ่าน้องกิติกาบอกว่าดีจ้ายายเอียดดีจ้าดีจ้า นะคะ อ่าบ่าวไพ่บอกว่าวัดไดนอครับ เอ่อวัดบ้านดงมันตำบลกุดน้ำใสอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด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 นะคะอยู่ละเอ็ดนะคะยายเอียดอยู่ละเอ็ดนะคะ ตอนนี้นะคะ <coughs> อนุกิติกาบอกว่าคืองามแท้ค่ะต้องงามเด้เพราะว่าเฮาไปเอาบุญเด้มื้อนี้ เฮาสิไปเอาบุญเด้มื้อนี้เฮาต้อง แต่งตัวให้มันเรียบร้อยเข้ากับ บรรยากาศเข้ากับกาลเทศะและก็สถานที่นะคะ เราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ เฮาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะบ่เฮาบ่แม่นเด็กน้อยเนาะ เฮาสิพอสิได้ไปหาใส่ส่งค่าส่งค่าสั่นค่าเสรินก็เด็กน้อยนะคะ เฮาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเฮาต้องเฮ็ดเป็น ตัวอย่างให้เด็กเขาดูนะคะ น้องกิติกาบอกดีจ้าบ่าวไพ่นะคะ อ่ากิติกาบอกว่าเอดีจ้านะคะหนูเอบอกว่า ดีจ้าพี่กิติกาบ่าวไพ่บอกว่ากิติกาดีครับนะคะ น้องกิติกาบอกทักทายรอบวงจ้านะคะ อ่าบ่าวไพ่บอกว่าเอิญย่ายเอียดเนาะครับจ้าเรียกยายก็ได้นะคะ เรียกพี่ก็ได้เรียกยายก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ เอิ้นเอื้อยก็ได้นะคะ เอิ้นเอื้อยเอิ้นพี่ได้นะคะ เอิ้นยายก็ได้นะคะ ถ้ายายถ้ายายแห่งดีนะคะ เพราะว่าจะได้สนิทกันเนาะ มันพี่มันน้องกันเนาะค่ะเนาะ เป็นยายก็ได้นะคะยายไม่ถือนะคะ เอ่อพี่กิตติศักดิ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพาไปเอาบุญเด้อพี่ไปแห่ต้นเงินกันมื้อนี้ ว่านี่ตอนค่ำๆนะคะเพิ่น เพิ่นเอาค่ำนะคะหมู่บ้านที่ว่าไป บ่มีรถแห่ที่มันเสีย นะคะช่วง เอาจักหน่อยนะเอาชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ยิ่งดีนะคะ เพราะอัน ถ้าบ่เอาสิว่าโอ้ยเสียดายเนาะจังซี่จังสั่นสั่นสี่นะก็เลยเอาเอาจักหน่อยนะพี่กิตติศักดิ์ครับนะคะ อ่า ป้าค่ะหนูเอบอกว่าค่ะแวะมาทักทายจ้าจ้าหนูเอขอบคุณมากค่ะ จัดอีกก่อนนะคะ จักอันไหนมัน เว้าจักอันไหนมันเดืองนะคะ <laughs> ข้อเสือกับเดืองหน้าเดืองหลังพี่น้องเอ้ย นะคะอ่ะ เข้าที่เข้าทาง ขอบคุณนะคะหกล้านคนหกล้านท่านนะคะอยู่เป็นเพื่อนละเอียดนะคะนะคะบอกพายว่าหนูเอดีครับนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้าแวะมาหามาเล่นกับยายเอียดนะคะ ยายเอียดก็สิไปเฮต้นเงินนะคะจักหน่อยนะคะ ประมาณเที่ยงบ่ายโมงนะคะยายเอียดจะออกไปนะคะ เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละประมาณนี้นะคะกำลังดี เวลากำลังดีนะคะช่วงนี้นะคะ ว่าสั่นก็เป็นคำจักน้อยเนาะค่ะเนาะแดดลมลมตกเนาะ เป็นแดดลมลมตกเนาะ เครื่องเสียงก็มีได้พี่น้องเครื่องเสียงก็เตรียมไปแล้วนะคะเครื่องเสียงก็อยู่ข้างยายเอียดนี่นะคะทั้งหน้านี่นะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่เครื่องเสียงนะคะ จัดเต็มเลยนะคะเครื่องเสียงยายเอียดนะคะ เอาใส่ท้ายรถเข้าไปเลยนะคะตึ้งตึงตึ้งตึงไปเลยนะคะ เอ่อหนูเอบอกว่าพี่ดีจ้าพี่บ่าวไพ่นะคะ หนูเอบอกว่าคุณนายอยู่พนมไพรเหรอคะ หนูเอ คุณนายอยู่พนมไพรเหรอคะ เอ่อ ถามยายแม่นบ่ ยายเอียดยายเอียดไม่ใช่คนพนมไพรนะคะตาสอนนะคะตาสอนสามียายเอียดเพิ่นเป็นคนพนมไพร เพิ่นเป็นคนอำเภอพนมไพรนะคะเป็นคนบ้านดงมั่นกุดน้ำใสพนมไพรร้อยเอ็ดเนาะ ยายเอียดเป็นคนอุบลนะคะ แต่ว่าตาสอนเพิ่นเอ่อ เพิ่นเป็นคนบ้านนี้นะคะบุญบ้านเพิ่นยายเอียดเลยมารวมนะคะ อ่าหนูเอบอกว่าน้องเอมีเพื่อนอยู่นั่นด้วยค่ะเหรอคะเหรอคะ หนูเอบอกว่า คุณยายพิมพ์ผิดค่ะ <laughs> คุณยายก็ได้คุณนายก็ดีนะคะลูก <laughs> ยายไม่ถือนะคะยายไม่ถือนะคะ คุณนายก็ได้คุณคุณคุณยายก็ดีนะคะ <laughs> ละเอียดไม่ถือนะคะ ทางวัดเพิ่นก็กำลังสวดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังสวด ตึงตังตึงดังเลยนะคะ เอ่อหนูเอบอกแวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหนูเอนะคะ ขอบคุณแม่นัดนัวด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณแม่นัด ขอบคุณน้องเอนะคะ อ่าพี่เนื่องบอกว่าสวัสดีครับ เอาบุญมาฝากผมด้วยนะครับผมครับผมได้เลยได้เลยนะคะ ได้เลยค่ะ ได้เลยนะคะมื้อเช้าก็เอาไปเรายกหนึ่งนะคะ เปิดเพลงนะคะ เปิดเพลงฉลองงานเกินงานเนาะเกินงานต้นเงินเฮานะคะ เดี๋ยวจักหน่อยยายเอียดลงจากไลฟ์สดยายเอียดก็สิเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาอยู่บ้านตึ้งตังตึ้งตังซะก่อนจะข้าวนะคะฟ้อนอ้อมต้นเงินก่อนนะคะจะสิออกไปวัดนะคะน้องกิติก็ว่าพี่เนื่องดีจ้านะคะแฮงเสียวเอ่อนี่อยู่นะคะแฮงแฮงคิดหน้าคิดหลังอยู่นะคะเพราะว่าย่านย่านมีรถเพลงรถแห่ผ่านมานะคะ แต่ว่าวันอยากขึ้นตอนเช้าปานใดนะคะ ก็เลยไอ้ว่าอีกว่าจักสิเป็นจั่งใดนะคะเฮาไล่ไปซะก่อนเนาะคันมีรถเสียงเพลงมาจักสิจั่งใดนะคะเบิ่งไปอีกนะคะสิปิดทันบ่ <laughs> เอ่อ พี่เนื่องบอกว่า เอ่อ คุณกิตติกาครับ สวัสดีครับคุณกิตติกานะคะบ่าวไพบอกว่าเนื่องดีครับนะคะ น้องกิตติกาบอกว่าหนูเอสีผมสวยนะ เอ่อหนูเอบอกดีจ้าพี่เนื่องนะคะหนูเอเพิ่นเป็นลูกยายนัดนัวนะคะ เป็นลูกสาวนะคะ เป็นเป็นลูก อ่าหนูเอบอกว่าดีจ้าพี่เนื่องนะคะ พี่เนื่องบอกว่าสวัสดีครับคุณผู้ไทยนะคะ มาดามมาดามมาแล้วมาดามบอกว่าสวัสดีจ้ายายเอียดสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจุ๊บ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 มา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 ดันมาดันจะข้าวนะคะ ก่อนยายสิเอาต้นเงินไปแห่นะคะจักหน่อยนะคะอย่าว่าสะดุดอีกเด้อพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านก็ตกห่านไปแล้วบ่ได้ล่ำได้ล่าไปเลยนะคะหมู่บ้านเลยนะคะตกห่านหงายหลังไปซื้อสองก็ได้นะคะ ขายยังอีก <laughs> มาขายบักแตงโม <laughs> บ่เป็นหยังหรอกว่าจะบ่เปิดเพลงนะดีนะคะนะคะ แดงโม่ พี่เป็นยังหรอกเนาะ สวัสดีครับน้องเอนะคะพี่เนื่องทักนะคะน้องเอบอกว่า จริงเหรอคะพี่กิตติกาขอบคุณค่ะบอกว่าดีจ้ามาดามดานนะคะพี่เนื่องบอกว่า วันนี้ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ผมจองนะครับโอ้ได้เลยนะคะจองเลยนะคะ จองจองเลยนะคะยายเอียดจะให้ไปให้กำลังใจเหมือนเดิมว่าฝากจับมือน้องเอด้วยนะคะทุกๆท่าน น้องใหม่ นะคะจ้าจ้าจ้านะคะ ฝากจับมือน้องเอด้วยนะคะทุกท่านน้องใหม่นะคะน้องเอน้องน้องเอทักนะคะ มา มือนี่ขอปูสาสีนั่งโดนโดน เอามากินเอาสาด เอาผม เออทักมัดรวมนะคะพี่น้องขามเนี่ย ว่าบางทีมันก็สะดุดจึกจักไปนะคะก็บอกพันว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เทีมันก็ตกห่านหงายหลังทวนไปกับบ่ พี่จะไปดูนะเอกดเข้าไปแล้วนะคะ มาดามบอกว่ามื้อนี้ก็งามคักจ้ายายเอียจ้าจ้าเสียไปเอาบุญมื้อนี้ สิพาไป แห่พระเวทเอ้ยไม่ใช่เออแห่ไปแล้วตะวันเนาะ วันแห่ไปแล้วเนาะมื้อนี้ มื้อนี้คือแห่ต้นเงินนะคะแห่ต้นเงินค่ะ มื้อนี้แห่ต้นเงินนะคะ กิติกาว่าคือนิ่งมาดามดัน หมุนเพื่อ <laughs> มันสิสะดุดกึกกักกึกกักหมุนหมุนแน่นะคะเพราะว่าเน็ตบ่ค่อยเสถียรนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ยายเอียดบ่ได้ตั้งใจนะคะ เอาใส่เน็ตกับหลานพี่น้องเอ้ย เอ่อน้องเอ๋บอกว่าขอบคุณนะคะพี่กิติกาอย่าลืมมาให้กำลังใจน้องเอ๋นะคะ เวลาขึ้นเวทีอีอีมันว่านะคะ อ่าน้องเอ๋ก็เป็นน้องใหม่นะคะใครที่ยังไม่รู้จักน้องเอ๋ก็ไปทักไปทาย ไปพูดไปคุยไปกินกาแฟไปกินขนมได้นะคะบ้านน้องเอ๋นะคะ ไปให้กำลังใจกันนะคะ พ่อใหญ่เล่นน้ำมัดมือเลยนะคะเหมือนหดต้นไม้นะคะ ชดเชยมือบ่ได้มาหลายมือเนาะเอาให้ฉ่ำไปเลยนะคะ เอาให้ฉ่ำไปเลยนะคะ จ้าจ้าน้องเอนะคะ อ่าน้องเอบอกว่าเลิฟแล้วนะคะพี่กิติกานะคะ น้องเอน้องเอเลิฟให้พี่กิติกานะคะ พี่กิติกาชื่อเล่นพี่ชื่อพี่อ้อยนะคะ ชื่อพี่อ้อยนะคะ อักษรอเหมือนเอเลยนะคะ เออ้อยเอียดเลยนะคะละเอียดก็ออ่างเหมือนกันนะคะ อ่าน้องกิติกาบอกว่าคนงามเป็นตาไปหายุน้องเออีอีชอบคนสวยนะคะเพิ่นว่านะคะ อ่าน้องกิติกาบอกพี่กิตพี่กิติสาใช่ไหมน้องกิติกา น้องกิติกาชื่อเล่นเป็นชื่อพี่อ้อยนะคะ ชื่อพี่อ้อยนะจ๊ะน้องเอน้องเอก็อักษรอ ยายเอียดก็อักษรอ ยายอ้อยกิติกาก็อักษรอเหมือนกันโอ้ยอักษรอเยอะมากเลยนะคะ อ่าพี่เนื่องบอกว่าสงสารสงสัยสัญญาณประมาณนี้นะคะ ได้แน่บ่ได้แน่นะมันคึกคักคึกคักนะคะ อากาศก็ดีอยู่ได้อากาศเปิดอยู่นะคะมื้อนี้นะคะ จ้าจ้าแม่ละจ้าแม่ละค่ะ คุณนะคะหกล้านท่านนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนละเอียดนะคะนะคะ กินข้าวกับหยังกันนี่เนาะค่ะมื้อเช้านี้ มื้อเช้ายายเอียดก็เลย วันนี้กินแค่นี้นะคะ เอาแค่นี้แซ่บๆก็พอนะคะ กินพอ หิวนะคะ วันนี้ยายเอียดไม่ได้ ก็บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดกับข้าวหรอกเนาะเฮ็ดข้าวผัดนั่นล่ะกับต้มไก่นิดนึงนะคะ กินข้าวกับหยังกันแน่เนาะ จะว่าเที่ยงอีกเนาะจังหน่อยก็ว่าหาค่ะอยู่เป็นเพื่อนยายนะคะ ขอบคุณหลายหลาย ยกเครื่องเสียงลงก่อนนะคะ